สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับ nong franky กันอีกแล้วนะครับ ผมชื่อ
เด็กชายอะไร
เด็กชายกิตติภพพรหมสาขาณสกลนคร
อยู่ชั้น
อยู่ชั้นป หนึ่ง
ทับ
ทับหนึ่งทับสี่
โรงเรียน
โรงเรียนประชานิเวศ
อ๋อตอนนี้โควิดอยู่ยังไม่ได้ไปเรียนใช่ไหมครับ
ใช่
เอ๊ะเมื่อกี้คนเรียนเก่งต้องมีรางวัลไหม
อืม
แล้วเมื่อกี้ได้รางวัลยัง ได้แล้วเหรอโอ้ไหนเมื่อกี้เราไปเราไปเอาโทรศัพท์มาสิ เรือโฟนสีเขียวของแฟรงกี้
ตอนนี้ชาร์จอยู่เลย
อ่าดึงมาดึงมาดึงมา
เบ็ดน้อยนะ
อ่าไม่เป็นไรดึงมา
เอาไปแล้วเป็ดสิบเฉย
อ่าเปิดไปที่ไลน์
ผมยังใช้เป็นไม่ต้องบอกผมผมยังใช้เป็น
เลย จริงอ่ะ ไม่เป็นไรสิ อ่าเปิดเสียงด้วย เปิดเสียงด้วย
ขวัญของคุณแม่ยังครับของขวัญที่หนูสอบได้นะลูกนะ แล้วก็หนูเป็นเด็กดีนะลูกนะชอบไหมเอ่ย แม่รักหนูนะลูกนะ ตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไปนะลูกนะ ขวัญของคุณแม่ยังครับของขวัญที่หนูสอบได้นะลูกนะ แล้วก็หนูเป็นเด็กดีนะลูกนะชอบไหมเอ่ย
อ๋อตรงนู้นน่ะ
แม่รักหนูนะลูกนะ ตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไปนะลูกนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ข้างหลัง
อะไร เมื่อกี้อยากได้อะไรสอบได้อยากได้อะไรบ้าง
ผมอยากได้ skate board อ่ะ
แล้วอะไรอีก
อันเดียว skate board อันเดียว
จริงอ่ะ ไหนไปดูสิ นี่ของใจส่งมา
ผมว่านะมันน่าจะเป็นอันนี้แน่เลย
ไหน แล้วอันนี้อะไรข้างบนนี่อะไร อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ เครื่องที่ป้องกันตัวไงจำไม่ได้เหรอ
อืม
หืม
อ่านออกหรือเปล่า
skate board เหรอ
ไหนสะกดสิ
S K S K A T E skate B O A R D board
อ่านว่า
skate board
มันใช่เปล่า
เออ
<laughs> มันใช่เปล่า
สเก็ตบอร์ดอย่างนั้นหรือ
เมื่อกี้จ่อยบอกว่าไง
ของขวัญที่จ่อยส่งมา
อืมเนื่องเนื่องในโอกาสอะไร
เป็นโอกาสที่ผมตั้งที่ผมสอบได้
เออแล้วมันใช่ไหมเนี่ย
น่าจะใช่นะ
อ๋อไม่ใช่มั้ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลองดูว่ามันจะใช่ไหม
แกะเลยแกะเลย
แกะได้เหรอ
แกะเลย
เดี๋ยว
มันอาจมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
เบนขนาดนี้ผมก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
อ่า
เฮ้ แกะแล้ว
ยังยังต้องนะนะลองภาวนาดิ
ผม
พอพอมือนี้ขอให้อะไร
ขอให้มันเป็น skate board
<laughs> ไหนเปิดสิ
ใช่ไหม เฮ้ยอย่าบอก เฮ้ย skate board จริงด้วย
ใช่เปล่า
ใช่ skate board เลย
เอาแล้วแล้วเล่นเป็นไหมเนี่ย
skate board จริงด้วย
ไงบอกขอบคุณใจยัง
ขอบคุณมากครับคุณแม่ โอ้ skate board จริงๆด้วย
เอาออกมาดิออกมาดูดิ
เฮ้ยออกมายากหน่อยนิดนึง
ดึงมาดึงมาเร็ว เอาออกมาเร็วไม่ต้องเล่นเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยโอ้โห
หนัก หนัก
โอ้โหเอาลองวางวางวางดีๆเอาแกะแกะที่มันติดติดเอาก่อน ดึงดีๆดึงออกดีๆระวัง เออ อะไรอีกเอาเอาอีกอันนั้นอะไรอ่ะ
สสติกเกอร์ยังมีเลย
อ่าค่อยๆแกะค่อยๆแกะเร็วค่อยๆแกะมาแกะดีๆ
ทำให้ผมหน่อย ยังมีสกอตเทปติด
อืมเดี๋ยวก็ดึงมาแค่นี้เอง
อุ้ยเสียงดังมาก
นี่คือหนังการ์ตูน
หนังการ์ตูนเรื่องนี้ผมชอบมาก
เรื่องอะไรเนี่ย เรื่องอะไร
ผมจำชื่อไม่ได้แล้วผมไม่เคยดูมานานแล้ว
ที่มันเป็นโจรสลัดไง
เออใช่
ใช่ไหม อุ้ยเอาแล้วเล่นเป็นไหมเนี่ย เฮ้ย
มันฝึกยากนะ
เฮ้ย แต่เดี๋ยวก่อนก่อนเล่นต้องทำยังไง
อะไรนะ
ไปเอาที่อาไก่ให้มาก่อนเร็ว
ฮะ
ไปเอาอุปกรณ์ป้องกันที่อาไก่ให้มาก่อน เออ เออ เด็กเรียนดีต้องได้รางวัลใช่ไหมครับ
ครับ
หมอไก่ดิหมอไก่ดิ ได้ใช้แล้วครับหมอไก่ดิ
ผมได้ใช้แล้วครับ
อืม
อืม
เดี๋ยวรอดูแฟกกี้แต่งตัวนะครับ ยึบ
หนักมาก
แดง
โอ้ยเจ็บขาเลย เออ
ได้ไหมเนี่ย
ก็ต้องฝึกก็ต้อง
ระวังล้มนะ
นานี้ มันยากอย่าง
ยกไปตรงนู้นใหม่ ยกไปเข็นใหม่
ยากกว่าที่ผมคิดอีก
มา นี่จะมาได้ไหมตั้งให้ตรงๆอ่าช้าๆค่อยๆมา
ความความหมายคือ มันขี้เลี้ยว
เวลาเลี้ยวเขาจะต้องเอียงตัวไปถอยไปใหม่ อ่ามา
มันเอียงไปทางนี้ มันเอียง
ไม่เป็นไรอยู่ที่ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหัด หัดการเลี้ยว
แล้วพ่อก็มันจะเลี้ยวต่อ
<laughs> เป็นไงครับ
Thank you.
<laughs>
Thank you so much for skateboard. มัน so ready. Let's go and do it.
แปลว่า
มันเล่นยาก
อ้าวมีครั้งแรกไง
ครั้งแรกที่เล่น
ใช่ต้องหัดไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ตาย ถ้าไม่ใส่อันนี้
ก็ไม่รอด
ตาย
<laughs>
แล้วอีกหน้าหนึ่งเพลงนี้ก็ต้องมา ตืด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 
เอางี้
ผมจะผมจะ ซ้อมให้ดีๆให้ถึงสามวัน
แล้วก็กลับมาก็
สามวันเองเหรอ
ตาย
เฮ้ยสามวันเองเหรอได้แล้วเหรอ
ผมว่านั้นน่าจะ
แต่มันยังไม่ได้วิกกี้
ซ้อมเป็นสิบสิบวันอะ
เออแล้วค่อยมาถ่ายใหม่ใช่ไหม
วิกกี้จักรยานยังไม่รอดเลยวิกกี้จักรยานอะ
จักรยานเหรอ
จักรยานยังไม่รอดเลย
แล้วค่อยมาถ่ายใหม่ใช่ไหม โอเค ไปซ้อมไป
จักรยานให้พี่เข็นแล้วปั่นเอง
ไปซ้อมไป
โอ้ยาก
ไป
เย้